มากมายฉันรักเขามัน
ในขณะที่ไหมแก้วเดินทางมายังบ้านเรือนไทยที่บางปลาม้าและได้เห็นชนะชนกอดกันตัวกลมอยู่กับเมขลา แต่ก่อนที่เรื่องราวจะดำเนินไปสู่ความตึงเครียดถึงขั้นแตกหัก จู่ๆอนนบก็โผล่เข้ามารับสมอ้างว่าอยู่กับเมขลาทั้งคืน พร้อมทั้งเข้ามากอดเมขลาเพื่อกลบเกลื่อนความบ้าบอคอแตกของชนะชน อย่างไรก็ตามแม้อนนบจะช่วยไม่ให้ชนะชนกับไหมแก้วแตกหักกันได้ แต่ภาพที่ไหมแก้วเห็นก็จุดชนวนความไม่ไว้ใจของเธอที่มีกับชนะชนขึ้นมา ไหมแก้วขับรถกลับกรุงเทพมหานครด้วยสภาพที่ไม่ต่างกับคนสิ้นสติร้องไห้ตลอดทางที่พึ่งเดียวที่เธอมีในตอนนี้ที่จะเผยความอ่อนแอของตัวเองได้ก็คือแม่ แม่ก็คือแม่จริงๆเป็นที่พึ่งให้กับลูกได้เสมอไม่ว่าเวลาใด และไม่ว่าลูกจะอยู่ในสถานะใดแม่เตือนสติไหมแก้วว่าให้วางตัวให้นิ่งอย่าเป็นเมียที่โวยวายวีนใส่ผัวเพราะจากที่จะได้เป็นเมียหลวงจะทำให้ตัวเองกลายเป็นแม่ม่ายเรื่องราวดำเนินไปไหมแก้วก็พยายามวางตัวให้นิ่งอย่างที่แม่แนะนำเธอพยายามทำอยู่อย่างนั้นในทุกๆวันและทุกๆคืนแม้ว่าในใจเธอเหมือนมีกองไฟสุมอกอยู่ในระหว่างนั้นชนะชนเองก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามบ้าบอคอแตกของตัวเอง ในการง้อขอคืนดีกับเมขลาโดยติดต่อผ่านลุงทิมไหมแก้วเดินเกมล็อกล้อชนะชนโดยเธอเตรียมย้ายออฟฟิศมาอยู่ที่เดียวกับชนะชน มันทำให้ชนะชนโกรธจนคล้ายกับคนบ้าแต่เขาก็ต้องเงียบเมื่อไหมแก้วอ้างถึงแม่ที่เป็นคนสนับสนุนให้ชนะชนได้อยู่ในตำแหน่งประธาน ผมไม่ได้มีอะไรกับเมขลาจริงๆอย่าทำเป็นเหมือนว่าไหมโง่เลยค่ะคิดเหรอว่าไหมจะเชื่อเรื่องโง่ๆที่พวกคุณแต่งขึ้นมาหลอกไหม ด้านเมขลาที่จมดิ่งลงไปสู่ก้นบึ้งของความเสียใจเธอก็ได้คุณคอยอยู่เคียงข้างด้วยความเมตตาเมขลาบอกกับบุษบาว่าเธอจะเป็นคนหยุดเองและครอบครัวของไหมแก้วก็จะกลับมาเป็นปกติในที่สุด ฉันจะไม่โกหกความรู้สึกฉันที่มีต่อเขากับแกนะ ฉันรักเขาฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเขาเป็นคนที่ฉันเฝ้ารอมานานเมขลาสารภาพกับเพื่อนสนิททั้งน้ำตาแต่เขาเข้ามาในเวลาที่เป็นไปไม่ได้นะแก ตอนนั้นชนะชนก็เข้ามาที่ออฟฟิศของเมขลาแล้วก็โผล่เข้ากอดเมขลาพร้อมกับพรรณนาคำคิดถึงและคำรักออกมาเหมือนกับเด็กๆแต่อนนบก็เข้ามาขวางพร้อมกับปล่อยหมัดเข้าใส่ชนะชนไอ้เลวแกจะทำร้ายจิตใจพี่สาวฉันไปถึงไหน มันหลอกพี่ผม มันหลอกคุณ ไอ้สารเลว อนบกระทืบชนะชนไม่ยั้ง จนเมขลาต้องเข้ามาห้าม แล้วทำสิ่งที่น่าตกตะลึงออกมา เธอโผเข้าจูบอนบพร้อมประกาศว่าเป็นแฟนกับอนบช่วยมีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีด้วยค่ะ เพราะเมย์มีแฟนแล้ว คุณณพอคือคนที่รัก และให้เกียรติเมย์มากที่สุด เข้าใจนะคะ เมย์จะแต่งงานกับณพอให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆเมย์เอาไว้ เพราะไม่อย่างนั้น เมย์จะไปหาคุณไหมกับลูกๆของคุณ อยากให้ครอบครัวของคุณพังก็ลองดู